ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยนะคะ มอบให้ทั้งที่เพจและก็มอบให้ทุกคนทุกท่านที่ YouTube ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณกับการกดไลค์นะคะ การกดแบ่งปันในทุกครั้งที่เราแบ่งปันในเรื่องราวข้อมูลดีๆนะคะ เพื่อให้ทุกๆคนได้นะคะ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องราวชีวิตแล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงในชีวิตในทางด้านดีนะคะ ยุคนี้สมัยนี้นะคะเราหันซ้ายแลขวาเราจะเห็นว่าชีวิตเก่าๆเนี่ยมันไม่หวนกลับมานะคะ เดี๋ยวเรามานะคะดูในเรื่องราวสงกรานต์ปีนี้เราจะได้ซิดหรือได้ศาสตร์ <laughs> เราจะได้เล่นสงกรานต์กันหรือไม่นะคะ เอาเป็นว่านะคะ ก็เข้ามาอีก1ปีนะคะที่เราจะเข้าสู่ในเรื่องเรานะคะประเพณีไทยที่เรียกว่าปีใหม่ไทยโอเคไหมของขวัญวันนี้นะคะให้พวกเราได้เข้าใจนะคะว่าอาชีพบนโลกนี้และการดำรงชีวิตของเรามันมีมากมายเหลือเกินค่ะ ดังนั้นของขวัญวันนี้จึงให้นะคะได้รู้ว่าถ้าเข้าใจการขับเคลื่อนชีวิตพลังบวกนะคะคุณจะอยู่ในอาชีพไหนก็สำเร็จได้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณไม่ต้องนะคะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่นเอาตัวเองไปแข่งขันกับใครนะคะคุณจะต้องอยู่นะคะ คือเป็นเสาหลักของชีวิตตัวคุณเอง และคุณก็ต้องนะคะถามใจตัวคุณเองว่าตัวคุณเองมีความสุขในการที่จะสร้างอะไรให้กับโลกนี้นะคะดังนั้นเมื่อคุณเอาความสุขนะคะในการสร้างในสิ่งที่คุณรัก สิ่งนั้นล่ะค่ะจะสร้างรายได้ให้คุณ จะสร้างทางไหลของเงินให้คุณและจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับคุณนะคะนี่คือสิ่งที่นะคะที่จะได้ตัดในเรื่องราวของอาชีพว่าจะทำอาชีพแบบคนอื่นดีไหมเห็นเขาขายออนไลน์ดีๆก็เข้ากับในการขายออนไลน์กับเขานะคะก็นะคะพวกมากลากไปและสุดท้ายตัวเองไม่ได้รักในอาชีพที่จะทำนะคะมันก็กลับกลายเป็นเรื่องที่จะประสบความสำเร็จแทนที่จะประสบความสำเร็จก็กลายเป็นเรื่องที่คุณได้ตุนสินค้าเต็มบ้านนะคะอันนี้บอกตัวเองด้วยนะคะเพราะ ตรงหน้านี่ก็มีสินค้านะคะในตัวที่นะคะแห่ตามกับคนอื่นไปเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องราวของการที่นะคะเราไม่ได้เช็คว่าตัวเราเองเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นใครอะไรกันแน่ๆนะคะอาชีพหลากหลายบนโลกเนี่ยที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเนี่ย มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว นะคะไม่ต้องไปหันซ้ายแลขวาว่าคนอื่นก็ทำแบบนั้นแล้วฉันต้องทำแบบนั้นด้วยอ้าวคนอื่นกับคุณน่ะนะคะมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมมันเหมือนกับต้นไม้อะไรรู้ไหมต้นมะพร้าวอ่ะนะคะที่พยายามอยากเป็นต้นมะม่วงนะคะขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจนะคะ ต้นมะพร้าวอ่ะนะคะคุณจะพยายามอยากไปต้นมะม่วงไปทำไมรากใครก็ไปดูดนะคะสารอาหารจากใต้ดินของใครก็ของมันเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นต้นมะพร้าวจงเติบโตนะคะเป็นมะพร้าวที่สมบูรณ์แบบที่สุดและให้ผลผลิตกับนะคะผู้ที่จะกิน ผลมะพร้าวดีกว่าเหอะมันจะเป็นประโยชน์ต่อกันเยอะนะคะ ส่วนต้นมะม่วงเขาก็ให้เขาเติบโตในส่วนของต้นมะม่วงไปอย่าไปหันซ้ายแลขวานะคะเป็นต้นมะพร้าวและอยากเป็นต้นมะม่วงแทนนะคะคุณจะไปสิงสถิตเป็นต้นมะม่วงมันไม่ได้นี่คือยกตัวอย่างนะดังนั้นเนี่ยจงเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณจะอยู่ในอาชีพไหน นะคะสำคัญที่สุดนะคะเลี้ยงชีพได้อย่างมีความสุขเมื่อสภาวะสุขของคุณน่ะนะคะมันไม่ปนด้วยพลังลบ แล้วเดี๋ยวนะคะจิตของคุณที่ผ่านในเรื่องกาลเวลานับไม่ถ้วนจะไปดึงไปดูดนะคะในสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในรูปแบบมหัศจรรย์พันลึกเยอะแยะมากมายนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะมันโทจี้ก็นะคะก็ถูกลอตเตอรี่ก็มีนะคะเงินลอตเตอรี่ก็มาสามารถเอามาใช้จ่ายได้นี่คือนะคะการที่คุณอ่ะเป็นตัวของตัวเองนะไม่ได้มาวิตกกังวลนะคะว่าจะต้องแห่แหนตะแลนแต้นแต่ไปทำงานเหมือนคนอื่นนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีสภาวะของชีวิตที่อิสระภาพนะคะเมื่อคุณมีอิสระภาพตรงนี้มันจะเพิ่มพูนในเรื่องของความสุขใจสบายใจไว้วางใจในชีวิต เมื่อคุณสุขใจสบายใจไว้วางใจในชีวิตนะคะ ตัวพลังนะคะทั้ง พลังภายนอกและพลังภายในเนี่ยที่เขาร่วมทำงานกันอย่างดีที่เรียกว่าจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกน่ะนะคะเขาร่วมประสานงานในกระบวนการสร้างพลังบวกอย่างต่อเนื่องและอย่างดีเนี่ยนะคะมันก็จะเหมือนนะคะในเรื่องการสลายนะคะเขาเรียกว่าสลายเมฆหมอกนะคะในดวงจิตของตัวคุณเองให้เกิดในเรื่องราวของการได้รับนะคะหรือฉายพลังงานของตัวเองไปดึงไปดูดในสิ่งที่เป็นตัวคุณมาให้กับชีวิตนะคะมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากบนโลก TikTok นะคะคือตอนนี้อาชีพน่ะมันหลากหลายมากในการที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะคะของแต่ละคนนะมีอาชีพหนึ่งนะคะที่ทำให้ ผู้หญิงคนนี้มีรายได้อย่างมากมายนะคะเขาไม่ใช่คนแบบสวยสวยหรูสวย perfect นะคะหุ่นก็เท่าอย่างนั้นนะคะหน้าตาก็ประมาณธรรมดาแต่เขาใช้โอกาสนะคะพิเศษของเขาในการตดเก่งคุณฟังไม่ผิดนะคะในการตดเป็นคำพูดหรือในการตดเป็นเสียงดนตรีเป็นจังหวะฉากคนนะคะแล้วก็นะคะมีคนแห่แหนไปดูเขาตดนะคะในช่องของเขานะคะเมื่อมีคนตามดูตดเขามาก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 เขามีรายได้แล้วก็นะคะมีรางวัลพิเศษจากการตดของเขานี่ก็คืออาชีพเขา นี่คือความเป็นหนึ่งของเขาเป็นการยืนหนึ่งนะคะในเรื่องราวสิ่งที่เป็นตัวเขาเองที่คนอื่นก็เลียนแบบการตดแบบเขาไม่ได้ นี่ก็สามารถที่จะ สร้างนะคะชีวิตให้มีความร่ำความรวยได้นี่คือยกตัวอย่างนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะยกตัวอย่างของคนทำขนมครก ใครๆก็ทำขนมครกทั้งประเทศอ่ะมีเยอะแยะมากมายนะคะทุกตลาดน่ะมีขายหมดแหละขนมครกอ่ะนะคะแต่นะคะมีคนทำขนมครกที่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆกับมีคนทำขนมครกที่ขายไม่ดีเลยกับนะคะมีอีกนะคะจำนวนน้อยมากๆที่ทำขนมครกแล้วจนร่ำจนรวยนะคะในเรื่องราวของทุกอาชีพเนี่ยมันจะมีคนที่ทำได้ดีที่สุดและทำได้ห่วยที่สุดนะคะทำประมาณ ปันกลางๆเนี่ยนะคะก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะความแตกต่างก็มันอยู่ตรงเรื่องราวของความรักเอาใจใส่ กับเนื้องานที่เขาทำ เนื้อออกไหมฮะเนื้องานที่เขาทำและเอาใจใส่ จนกระทั่งเนี่ยความรู้สึกนะคะการเอาใจใส่ในอาชีพที่ตัวเองทำเนี่ยมันไปส่งผลกับลูกค้าที่เขามาอุดหนุนนะคะ เรื่องราวแบบเนี้ยลูกค้าเขาก็สัมผัสได้นะคะถ้าคุณเป็นคนขายของหน้างอคอหักนะเมนทอโลจีก็ซื้อครั้งเดียวแล้วบอกต่อต่ออย่าไปซื้อมันเลยนะคะแม้จะอร่อยแค่ไหนก็อย่าไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันมีอย่างนี้นะมันมีอย่างนี้จริงๆนะคะไม่เชื่อคุณ ใช้ความรู้สึกของคุณชั่งตวงวัดดูนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะลุกขึ้นมาทำมาหากินอะไรเนี่ยนะคะคุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำนั้นๆค่ะรักในสิ่งที่คุณทำนั้นๆและก็หมั่นเอาใจใส่นะคะพัฒนาในสิ่งที่คุณทำตรงนั้นนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่โมเมนตัมนะคะพลังงานของคุณที่คุณทำอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดเลยนะคะทำต่อเนื่องและไม่หยุดเลยเนี่ยนี่เป็นส่วนที่จะทำให้คุณเนี่ยมีอาชีพนะคะเฉพาะที่เป็นของคุณและถ้าเกิดคุณนะทำโดยที่ไม่ได้หวังนะคะในเรื่องราวของตัวเงินเป็นตัวแรกแต่หวังเพื่อจะให้ตัวเองมีชีวิตชีวาและมีความสุขเป็นตัว number one นะคะและสิ่งนั้นอ่ะมันจะทำเงินมากกว่าสิ่งที่หวังที่คุณหวังจะให้ต้องการเม็ดเงินกลับมาเพราะทำด้วยความรักพลังงานความรักเนี่ยใครๆก็ชอบและโลกใบนี้นะคะก็สร้างด้วยความรักนะคะศิลปะอะไรต่างๆดูเหมือนไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับชีวิตแต่เมื่อไหร่ที่ศิลปินนะคะทำศิลปะด้วยความรักมันจะเป็นมูลค่ามหาศาลนับไม่ถ้วนนะคะอย่างที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นแบบภาพวาดนะคะที่โด่งดังมีการประมูลมูลค่าจำนวนมากเท่าไหร่นะคะประวัติของผู้ที่วาดนั้นน่ะเขาลงรายละเอียดนะคะลีลาท่าทางและนะคะ เขาเรียกว่าความรู้สึกไว้ในรูปภาพตรงนั้น ดังนั้นการสื่อสารนะคะในเรื่องของศิลปะบนโลกวันนี้มันขึ้นอยู่กับศิลปินคนนั้นนะคะมีความ inner กับการสร้างมากน้อยแค่ไหนนะคะดังนั้นตัวคุณเองก็จงหาความเป็น inner ในตัวคุณเองว่าคุณน่ะชอบอะไรและรักอะไรทำอะไรในสิ่งที่คุณรักทำอะไรในสิ่งที่คุณชอบคุณจะไม่เลิกทำเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยทุกอาชีพมันจึงเกิดขึ้นได้จากความรักและความชอบของคุณ มันเป็นเวิร์กช็อปที่ 5 ที่เป็นฮอซี่ให้พวกเราไว้นะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือว่าจงใช้เวลาวันละ1ชั่วโมงนะคะจงใช้เวลาวันละ1ชั่วโมงที่คุณจะลงมือทำในสิ่งที่คุณรักสุดๆและคุณมั่นใจว่าคุณจะไม่เลิกนะคะเลิกรากลางทันเด็ดขาดในสิ่งที่คุณจะทำถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณรักนะคะวันละ1ชั่วโมง1ชั่วโมงคือ1ชั่วโมงนะคะไม่มากไปกว่านั้นและไม่น้อยไปกว่านั้นและทำต่อเนื่องทุกวัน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 ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามคุณยังทำอยู่นะคะเมื่อนะคะคุณสะสมชั่วโมงในการทำต่อเนื่อง อย่างน้อย100วันหรือนะคะเป็นเรื่องราวที่เรียกกันว่านะคะพลัง 10,000 ชั่วโมงนะคะโมเมนตัมเนี้ยมันจะส่งผลกลับมาหาคุณอย่างมหาศาลแน่นอนเพราะพลังจักรวาลเนี่ยเขาเช็คนะคะในเรื่องราวการเอาใจใส่ของการลงมือทำของคุณด้วยการสั่นสะเทือนนะคะในความรู้สึกของคุณและเมื่อไหร่การสั่นสะเทือนที่มันมากพอเนี่ยนะคะจนกระทั่งนะคะเกิดความเรียกร้องความสนใจจักรวาลได้เนี่ยนะคะคุณจะมีโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์ที่เรียกว่าโชคดีโชคช่วยมหัศจรรย์กับสิ่งที่คุณทำวันละ1ชั่วโมงแน่นอนที่สุดนะคะไปทบทวนเวิร์กช็อปที่5นะคะอันนี้เป็นเรื่องราวความสำคัญมากๆถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังต้องใช้ชีวิตอยู่ใน routine ของการใช้ชีวิตที่ เหมือนกับว่า ทำงานเพื่อนะคะกลัวไม่มีกิน ทำงานกลัวนะคะไม่มีรายได้มาจ่ายค่าใช้จ่ายนี่คุณกำลังเอาชีวิตตัวคุณเองเนี่ยนะคะไปใช้กับสภาวะที่จะ ยอมจำนนกับความกลัวในการเกิดมาการใช้ชีวิตของคุณอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีนะคะสิ่งที่คุณรักออกแสดงผลนะคะรองรับในขณะที่นะคะงานวันละ1ชั่วโมงเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณทำด้วยความรัก1ชั่วโมงเนี่ยที่มันจะขยายผลให้คุณได้เมื่อไหร่ตรงนั้นมันจะเป็นสร้างรายได้มหาศาลและถึงเวลานั้นคุณสามารถที่จะออกจากงานที่คุณเสมือนถูกนะคะกรงขังในเรื่องราวสภาวะจิตวิญญาณของคุณนะคะไม่อิสระเนี่ยออกมานะคะพัฒนาในสิ่งที่คุณนะคะใช้เวลาว่างนะคะจากการที่คุณทำมาหากินทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะแต่เอานะคะเวลา1ชั่วโมงของแต่ละวันมาทำในสิ่งที่คุณรักเนี่ยที่มันเติบโต ในเวลา ที่เหมาะสมนะคะถึงเวลานั้นที่คุณสำแดงฤทธิ์อะไรของคุณออกมาแล้วคุณก็จะอิสระนะคะไม่ต้องไปทนทำงานประจำในสิ่งที่คุณไม่ชอบอีกนี่คือทางเลือกนะคะนี่คือทางเลือกอีกช้อยหนึ่งอยากให้ทุกคนไปทบทวนในเวิร์กช็อปที่5เราอยู่ในเพจเนี้ยนะที่ Mentology ให้เวิร์กช็อปที่5นะคะเป็นเวิร์กช็อปที่ผู้สร้างนะคะผู้สร้างในเรื่องราวของการใช้ชีวิตอิสระเนี่ยเขาก็ใช้แบบนี้มาระดับโลกนะคะแล้วมันก็เป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนโดยที่คุณไม่เสียหายอะไรนะคะคุณสามารถที่จะนะคะทำงานในสิ่งที่คุณเรียนจบมาในตรงสาขาที่คุณทำงานหรือทำงานนะคะในส่วนของธุรกิจของครอบครัวคุณหรือจะเป็นนะคะฟรีแลนซ์อิสระก็ทำให้เป็นเต็มที่ไปแต่คุณอย่าลืมค่ะว่าคุณคือผู้สร้างและแน่นอนแหละคีย์รหัสลับในตัวคุณเองมันจะต้องมีความชัดเจนว่าคุณเกิดมาเพื่อสร้างอะไรให้โดดเด่นในตัวคุณและสิ่งนั้นมันจะเป็นประโยชน์มหาศาลกับตัวคุณครอบครัวคุณและพลังงานของโลกใบนี้ทรงสร้างนะคะด้วยความรักและก็สนามพลังงานความรักที่ระหว่างคุณสร้างงานนี่แหละมันจะเป็นการช่วยนะคะเยียวยาโลกนี้นะคะให้มีนะคะมลภาวะที่ดีอันนี้เป็นเรื่องเราสอดคล้องกันนะคะมันมีมิติที่ลึกซึ้งมากดังนั้นนะคะอย่าเอาตัวเองไปทำอะไรที่ขุ่นมัวแม้กระทั่งระหว่างการทำงานทำไปบ่นไปทำไปนะคะทะเลาะเบาะแว้งกับนะคะ เพื่อนร่วมงานไปอย่างเงี้ยคุณเท่ากับว่านะคะไม่ได้ไปสร้างสรรค์นะคุณกำลังสร้างนะคะสนามพลังงานที่ไม่ดีนะคะการทำอารมณ์ไม่ดีมันก็ทิ้งนะคะในเรื่องราวพลังงานมลภาวะไม่ดีให้กับชั้นบรรยากาศโลกนี่เป็นเรื่องที่คุณต้องนะคะลองคิดพิจารณาและเอาใจใส่นะคะดังนั้นในเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยเราเนี่ยนะคะเปลี่ยนทั้งที่เปลี่ยนออกหมดนะคะทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณเพื่อให้ทุกคนน่ะปลดปล่อยนะคะในเรื่องราวความทุกข์ที่ถูกขังอยู่ในใจให้มาสู่ในเรื่องราวตัวตนที่แท้จริงของตัวคนเองและมีทางออกให้ด้วยนะคะไปย้ำอีกนี้นะคะไปทบทวนเรื่องเวิร์กช็อปที่5นะเพื่อชีวิตนะคะที่จะมีอิสรภาพของคุณในเร็ววันมีบางคนนะคะใช้โปรแกรมของการเปลี่ยนนะคะเขาเรียกว่าเริ่มต้น90วันพอครบ90วันสิ่งมหัศจรรย์นะคะในเรื่องราวที่เขาใช้วันละ1ชั่วโมงนะคะในการสร้างบางสิ่งบางอย่างด้วยความรักเนี่ยมันสร้างรายได้นะคะหลายหลักให้เขามาเรียบร้อยแล้วนะคะโดยเฉพาะ Mentology ก็ใช้โปรแกรมนะ90วันนะคะวันละ1ชั่วโมงอย่างที่มีความสุขและเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะเมื่อปีที่แล้วนี่ก็ตัวเลขนะคะ7หลักเนี่ยเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตอิสระมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อนะคะคนทั่วโลกหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรทั่วโลกนะคะในเมื่อคนทั่วโลกเขาใช้ได้ผลแล้วคุณทำไมจะไม่ได้ผล ลองพิจารณานะคะมีตัวคุณเท่านั้นแหละค่ะที่จะทำได้นะคะเมนทอร์ที่ก็เป็นแค่ผู้บอกถ้าคุณไม่ทำก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้จริงๆค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเปลี่ยนในเรื่องราวของสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันให้เป็นสิ่งที่ดีในเร็ววันและเร่งด่วนค่ะโชคดีนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย